สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ตนะครับ วันนี้ก็ลองเปลี่ยนรูปแบบดูบ้างนะฮะ เข้าสู่ อี พี สี่สิบเอ็ด แล้วครับวันนี้
ครับก็ใช้ซูมให้เป็นประโยชน์นะฮะเนื่องจากเราสองคนก็เดินทางเนาะเพราะนั้นก็เมื่อก่อนมีช่วงหนึ่งโควิดนี่ก็ใช้ซูมเยอะมากสอนในซูมนะฮะ
อ่า ครับ ครับอืม
ก็ work ดีหลังๆก็พอเปิดคอร์สธรรมดาไม่มีใครมาแล้วชอบซูมกัน <laughs> ต้องเดินทางก็ถือว่าใช้ได้นะ
<laughs> ก็ เรา อ่าใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะฮะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวอาร์ตเล่าว่าอาร์ตไปเพิ่งไปเช็คมาใช่ไหมครับไปปรากมา
ครับ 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 ก็ เอ่อ มีโอกาสไปกรุงปรากครับ ประเทศเช็กนะฮะ ก็ได้มี เอ่อ ช่วงเวลาที่เราก็ อ่า ไปหาพวก เอ่อ แกลเลอรี่ หรือพวกพิพิธภัณฑ์งานศิลปะนะฮะ เพื่อเข้าชมในช่วงที่ เอ่อ เป็นช่วงแบบเวลาอิสระแบบนี้นะฮะ ก็ไปเจอจุดที่มันเป็น เอ่อ แกลเลอรี่หนึ่งนะฮะ ที่น่าสนใจ ตอนแรก plan เดิมอาจจะไปเข้าอีกเป็น art gallery หนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนแรกก็เออดูแล้วมันก็มีผลงานศิลปะแบบยุคตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย เป็นที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่ากลายเป็นว่าไอ้แกลเลอรี่เนี้ยมันปิดนะ มันเป็นพระราชวังเก่าอยู่ข้างๆกันนี่แหละนะฮะ ก็ ก็เลยน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ที่จะได้ไปเข้าชมตรงนั้น ก็เลยมาเข้าอีกแกลเลอรี่หนึ่ง ซึ่งอยู่ข้างๆกันไม่ไกลบริเวณจัตุรัสกลางเมืองของกรุงปรากนะฮะ ตรงบริเวณนั้นเขาเรียก Staré Mesto นะฮะ ก็จะเป็นจัตุรัสกลางเมืองที่มีแบบพวกหอนาฬิกาดาราศาสตร์ มี
เออใช่
เป็น เป็นย่านการค้า ย่านธุรกิจ เป็นจัตุรัสเมืองเก่าแบบที่เป็นย่านสำคัญของกรุงปรากเนี่ยครับ
หอนาฬิกาสวยมาก
อืม ใช่ ก็ ก็ถือว่าเป็นจุดสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เวลาใครที่ไปเที่ยวที่กรุงปรากก็จะต้องไปที่ตรงบริเวณจุดนี้นะฮะ แล้วก็ เอ่อ แกลเลอรี่ที่ผมเข้าไปเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ คือเขามีชื่อเรียกว่า Central Gallery อะครับ
อืม
อืม ก็เป็นหอศิลป์กลางที่ขนาดแบบย่อมๆนะฮะ มีสามชั้น
สามชั้นใช่
นะฮะ อ่า สามชั้น อาคารเนี่ยคือเป็นอาคารแบบตั้งแต่ยุคแบบ เอ่อ ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้านะฮะ อ่า เป็นช่วงแบบตั้งแต่ยุคเรเนซองส์นั่นแหละ
อืม
แต่เขาก็มาปรับปรุง เอ่อ มาเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ เรโนเวทเรื่อยๆ จนกระทั่งรูปแบบปัจจุบันเป็นศตวรรษที่สิบแปด
เออ
เป็นบาโรกนะฮะ อ่า แล้วก็ข้างในก็จัดแสดงเป็นศิลปินสามคนฮะ อ่า ก็จะมี เอ่อ ศิลปินที่ เอ่อ ยุคสมัยแต่ละยุคสมัยเลยนะฮะ ก็จะเป็นตั้งแต่ เอ่อ มุค่า อ่า นี่เป็นศิลปินชาวเช็กนะฮะ แล้วก็จะมี เอ่อ ใกล้เคียงกัน ร่วมสมัยเดียวกันก็จะเป็นแบบ ซัลวาดอร์ ดาลี อ่า อันนี้ก็เป็นแบบศิลปินแบบแนวแบบ surreal หน่อยนะฮะ
อ่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นนะฮะ แอนดี้ วอร์ฮอล หรือว่าแอนดี้วอร์ฮอล
วอล ครับ
คนนี้น่าจะเป็นงานแบบเหมือนเอ่องาน
ครับผม
modern art
Pop art pop
อะไรประมาณนี้ pop art อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าแต่แต่ผมอ่ะมีเวลาเข้าชมแค่
ครับผม
สองแกลเลอรี่ ก็เลยไม่ได้เข้าชมที่เอ่อเป็นส่วนของเอ่อแอนดี้วอร์ฮอลครับ
ครับ
อืมดังนั้น อี พี นี้เดี๋ยวว่าจะพูดคุยก็เป็นเรื่องของเอ่อศิลปินเช็คท่านนี้ก่อนละกันที่ชื่อว่า เอ่อ Alfons Mucha
ได้เลยฮะ
อืม ครับ
อันนี้ก็นะฮะสามคนเนาะก็แนะนำนะฮะก็พี่ไปเมื่อสัก
ครับ
น่าจะก่อนโควิดเนาะ
ครับ
ก็ยัง <coughs> แสดงว่ายังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นภาพหลายภาพก็เป็น
อืม
reproduction ส่วนดาอย่างที่บอกว่าโมค่า ก็แม้จะเป็นภาพปริ้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรฮะเพราะว่าส่วนใหญ่โมค่าเนี่ยงานเป็นโปสเตอร์อยู่แล้ว
ครับ
มันก็ปริ้นมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะครับแค่นั้นเองเนาะวอร์ฮอลก็
อืม
pop art ก็ปริ้นมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
ก็มาคุยเรื่องมูค่ากันนะครับเราก็จะเห็นนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโปสเตอร์ ที่เป็น เอ่อ typical ที่เป็น influence จาก เอ่อ Art Nouveau นะครับ
ครับอืม
ถ้าเรานึกถึงเกาดี้ที่ใช้เหล็กทางด้านสถาปัตยกรรมนะ
ครับ
แล้วก็เรานึกถึง ช่วงปลายศตวรรษสิบเก้านะฮะให้จำไว้ว่า หลังจากปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือมีรถไฟรถไฟวิ่งในอังกฤษปีแรกก็คือหนึ่งแปดสามศูนย์ หลังจากนั้นก็จะมีสองสามอย่างเกิดขึ้นนะฮะให้ background ในการที่จะเข้าใจและตีความ ประวัติศาสตร์และงานศิลปะ ก็ mass product เกิดขึ้นเมื่อมีรถไฟเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเราทำค้าขายกันในระหว่างข้ามหมู่บ้านเดินเป็นกิโลสองกิโล
ครับ
ขายหมูแลกเปลี่ยน barter system แลกเปลี่ยนข้าวโพดกับหมูอะไรก็แล้วแต่ พอมีรถไฟก็ ทำเยอะขึ้นนะ เพื่อจะส่งมาขายเชียงใหม่ไปกรุงเทพนะฮะตอนนี้พี่อยู่เชียงใหม่เนี่ย
ครับ
นะเมื่อก่อนก็ขายกันอยู่แถวเนี้ยพอมีรถไฟก็ transport ได้ ดังนั้นมันก็เกิด mass product เกิดขึ้นมันต้องมีการปั๊ม มีฟอร์มของ geometric ขันเนี่ยจะเป็น baroque rococo ก็ไม่ค่อย work แล้ว ก็จะเป็น
อืม
ขันที่ซ้อนได้กล่องที่ซ้อนได้เพราะนั้นมันจะมี geometric form นะครับ
ครับ
ดังนั้นก็ influence ที่มีต่อ painting ของ Art Nouveau เราก็จะเห็นว่ามัน Art Nouveau เนี่ยจะลดทอนเห็นไหมฮะว่า มันเนื่องจากว่าขณะที่เกิด Art Nouveau เนี่ยศตวรรษปลายสิบเก้าต้นยี่สิบเนี่ยงานปริ้นก็พัฒนาด้วยนึกออกไหม
ครับครับ
ทีนี้การปริ้นเนี่ยมันก็มาจากการวาดและการวาดเนี่ย
อืม
เวลาเราทำโปสเตอร์เนี่ย มันไม่ใช่ painting ไงมันแค่โปสเตอร์ เพราะนั้นโปสเตอร์เนี่ยมันก็
ครับ
capture เห็นไหมฮะว่ามันไม่มีรายละเอียด sfumato เหมือนที่เคยเล่าเวลาเราคุยกันเรื่องของ
ครับ
ดาวินชีจำได้ไหมที่บอกมีแรงเงาอะไรไม่ต้องมาเสียเวลาแรงเงาเห็นปะ มันไม่มีเงาเลยเห็นไหมฮะมันเป็นแค่เส้นฟอร์มเฉยๆนะเพราะฉะนั้นนี้เราต้องเข้าใจว่าอันนั้นคืออิทธิพลที่
ครับ ครับ
การลดทอนภาพของ มูค่าหรือภาพยุคอาร์ตนูโวเนี่ยเป็นการลดทอนลดทอนฟอร์มธรรมชาติโอเคไหม
ครับครับ
ให้เป็นรูปปริ้นรูปโปสเตอร์ที่ผลิตง่ายขึ้นเห็นไหมฮะ
อืมอืมครับ
อย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบดาวินชีเราเคยคุยเรื่องดาวินชีเป็นกับผมเป็นลอนเป็นอะไรใช่ไหมละเอียดยิบก็เป็นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวปาดทึบๆเลยเห็นไหมฮะ
ฮะ ครับ
นี่แหละไอเดียของ เอ่อ printing ที่เป็น Art Nouveau แล้วก็คนที่ทำ printing กับ Art Nouveau เยอะที่สุดเนี่ยก็คือมีชื่อเสียงที่สุดแล้วกันอาจจะมีคนอื่นทำด้วย ก็คือมูค่า มูค่าเนี่ยก็จริงๆแล้วก็
อืมครับ
เรียกว่าเคยพยายามจะเรียนน่าจะเรียนหนังสือที่สอบเข้าที่เช็กนะฮะที่ปรากสอบไม่ได้เนาะ แล้วก็ไปเรียนที่ฝรั่งเศสต่ออะไรทำนองนี้นะฮะ แล้วก็ไปดังที่ฝรั่งเศสเขาดังเนี่ย เพราะเขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะชื่อเบอร์นาร์ดเดี๋ยวพี่พยายามจะหาดูว่า
ฮะ
ในนี้มีเบอร์นาร์ดหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรให้ให้ท่านผู้ชมลองไปฟังอ่าน
ผมผมว่ามีรูปเขาอยู่นะที่ที่ผมแบบถ่ายมานะฮะ
อ่าอ่าอาจจะเป็นอันนี้ป่ะ
เป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งอืมที่มีชื่อเสียงในยุคสมัยนั้นเลยนะฮะ
ใช่คือเบอร์นาร์ดเนี่ยนะฮะ คนนี้ไม่หรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ขออภัยแต่เป็นอันว่าลองไปหาดูนะฮะเบอร์นาร์ดเนี่ยทำให้เขาเนี่ยโอ้โหมีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะคือเขาคอมมิชชั่นให้เบอร์นาร์ดแล้วก็เบอร์นาร์ดก็ชอบเขามากนะครับ
ฮะ อืม
แล้วทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังทำงานปริ้นงานโปสเตอร์เยอะแยะ
ครับ
เพราะนั้นงานของโมค่าเนี่ย ก็ เรียกว่า มันมีมากกว่าหนึ่งชิ้นมันไม่ใช่ painting เข้าใจไหม
ครับ
อ่านะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่เราจะเห็นอย่างที่บอกไงว่า Art Nouveau เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของสมัยนั้นก็คือเป็นโปสเตอร์เห็นไหมฮะ มันจะต้องทำบนไอ อ่าเรียกว่าแผ่นพิมพ์ก่อนไม่ว่าจะพิมพ์เหล็กพิมพ์ไม้อะไรก็แล้วแต่นึกออกไหมฮะ
ครับ
นะเพราะนั้นไอ้ความละเอียดยิบนะฮะจริงๆละเอียดยิบก็ทำได้อย่างเช่นงานของเรมบรานต์เนี่ย
ครับ
ขูดลงบนโลหะนะฮะเป็นแบบ drawing เลยนะฮะแต่พอถึงงานของมูค่าเนี่ยก็จะไม่ได้ละเอียดเท่าสมัยนะสมัยเอ่อเรมบรานต์นะฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
มันจะมีความหยาบของมันอยู่แต่ว่า
อืม
มันทำให้เรานึกถึงเส้น ของเอ่อเหล็กนึกออกไหมฮะที่มีเด็ดที่ว่ามาดัดมาโค้งอ่ะเพราะฉะนั้นพอเรานึกถึง
ครับ
ดัดโค้งเนี่ย เราก็จะ เห็นความสอดคล้องระหว่างอาร์ตนูโวกับงานของมูค่า เพราะฉะนั้นงานของมูค่าเนี่ยมันก็คือเหมือนเหล็กอะที่อยู่ใน
ครับ อืม
ที่เอาโค้งไปโค้งมาที่อยู่ใน เอ่อ painting นะครับเนาะ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็อย่างอันนี้เป็นต้นเห็นไหม แล้วผมนี่ก็จะเป็นลอนลอนลอนหยาบนะฮะจะไม่ใช่แบบ
ฮะ
ละเอียดยิบวาดทีละเส้น เหมือนสมัยเรเนซองส์ที่เราเคยดูลีโอนาร์โดผมลีโอนาร์โดนะฮะ
อืม
ผมก็จะเป็นแบบว่าเป็นลอนใหญ่ๆอะไรเงี้ยเป็นเส้น
ครับ อืม
นะฮะ
อืม
จริงๆแล้วอาจจะเป็นไปได้นะฮะว่า
ฮะ
เป็นอิทธิพลที่ต่อเนื่องมาจากแวนโก๊ะนึกออกไหมฮะแวนโก๊ะนี่ได้อิทธิพลจาก
ฮะ
งานญี่ปุ่นนะฮะงานงานปริ้นญี่ปุ่นเนี่ยปริ้นไม้เนี่ยวิ่งเข้ามาในยุโรปก่อน แล้วก็งานปริ้นไม้จำได้ใช่ไหมที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่า
อืม
แวนโก๊ะเนี่ยชื่นชม งานญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
บอกว่าเนี่ยมี stroke ไม่เยอะแล้วก็เรียบเรียบนึกออกไหมฮะแฟลต
ครับ
นะไม่มีมิติซึ่งอันเนี้ยงานของมูค่าเนี่ยก็เป็นแบบนี้หมดเลยก็คือไม่มีมิติเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
นะ
มีความแฟลตอืมเป็นเบสิก
เออมีความแฟลตแฟลตเออเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะถามว่าไปไปมามาเนี่ย
อืม
นะฮะเอ่อยังไม่ได้ค้นเรื่องนี้ลึกซึ้งนะฮะแต่ก็มันเหมือนกับ influence by influence มา
ครับ
ระหว่าง งานของตะวันออกมาสู่ตะวันตกเนาะนะฮะ
ครับอืม
ก็เลยเป็นแนวนี้นะครับโอเค
ฮะ ตัวของเอ่อมุค่าเองเนี่ยคือเขาไปมีชื่อเสียงอยู่ที่ปารีสนะฮะแต่ว่าบั้นปลายชีวิตของเขาอ่ะเขาก็เหมือนรักบ้านเกิดของเขานะเขาก็กลับมาใช้ชีวิตแบบบั้นปลายชีวิตในประเทศเช็ก นะฮะช่วงแบบ
อืม
บั้นปลายชีวิตของเขาเขาเสียชีวิตตอนอายุเจ็ดสิบแปดนะฮะอาจารย์ เขาก็มาสร้างผลงานแบบเรื่องเรื่องราวของความเป็นชาติสลาฟอะฮะ
อ่า อ่า
แบบถือว่าเป็น masterpiece หนึ่งนะของเขาแต่ว่าเป็นผลงานที่ไม่ได้แบบอยู่ในเมืองใหญ่เหมือนไปอยู่แบบชนบทอะไรแบบเนี้ยนะอาจารย์
อ่าครับผม
เป็นเรื่องราววิถีชีวิตของแบบชาวสลาฟที่แบบ ตั้งแต่แบบโบราณโบราณตั้งแต่มีการแบ่งแยกเป็นแบบอาณาจักรโบฮีเมียกับโมราเวียอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม
ครับผม
ซึ่งหาดูยากเหมือนกันอืมครับ
ใช่ แล้วก็มันจะมีงาน masterpiece ชิ้นหนึ่งที่เอ่อใหญ่มากนะฮะ คือข้อเสียก็อยากจะแนะนำท่านผู้ฟังนิดหนึ่งก็คือว่า
ฮะ
ข้อเสียของเช็คก็คือระบบ คือเอางี้นะเช็คเนี่ยก็ถือว่าเป็น เหมือนกับยุโรปน้องๆอะเนาะอาร์ตนึกออกไหม
ครับ
เมื่อก่อนถือว่าถูกมากอะไรเพศเนี้ยเนาะแล้วเราก็
ครับครับ ครับครับ
เมืองที่ดังก็อะไรเชสกี้คุมรอฟใช่ไหมที่ไปกันจนกระทั่ง
ครับครับครับ
กลายเป็นเมืองแพงไปเลยอะไรเงี้ย เมื่อก่อนนี้เช็คเป็นยุโรปลองๆอย่างนั้นแล้วกันเป็นยุโรปน้องๆแล้วก็
อืม
ทุกอย่างถูกแล้วก็เพราะฉะนั้นระบบการจัดการ museum เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็อย่างงาน
ครับ
masterpiece ของ เอ่อมูค่าเนี่ยพี่ไปหาเดินหาจะขาหลุดเลยก็หาไม่เจอ ไองานใหญ่แล้วเขาก็บอกเก็บไว้ที่นั่นที่นี่คือมันงานใหญ่มากไอ้ที่อาร์ตพูดถึงไอ้งานของ
อืม ครับ
สลาฟเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ถือว่าเป็นงานใหญ่มากเลยงานของไอ้ชนชนชาติสเลฟหรือสลาฟเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็
อืม
เอ่อเขาวาดเกี่ยวกับชนชาติประวัติศาสตร์นะฮะอันนั้นยิ่งใหญ่มากนะครับเราไม่ได้เอามาให้ดูในที่นะฮะซึ่งเดี๋ยวอาร์ตอาจเสริมก็ได้นะ
ครับ เคยเคยอ่านข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าแบบเคยมาจัดอยู่ในเป็นเอ่อ National Gallery ในกรุงปรากอยู่เหมือนกันแต่ปัจจุบันเหมือนแบบผลงานเหล่านี้แบบถูกย้ายที่ไป
เออ ก็เนี่ยไม่รู้จะย้ายทำไมไม่เข้าใจใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
เออแล้วก็เมืองก็เป็นเมืองที่แบบเขาย้ายไปไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะเขาบอกชื่อเมืองโมลาฟสกี้คุมลอฟ
ควรจะเป็น เออไม่รู้จักเลยเออน่าต้องไปหา
<laughs>
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ตอาจจะหารูปมาเนาะในนี้นะฮะ
เออ ครับครับครับ
อาจจะมาเสริมให้ดูสวยมากครับเป็นงานละใครๆก็อยากดูเพราะคิดว่าปีหน้านี้อาจจะมีการจัดไปสักครั้งหนึ่งไปดูให้ได้นะครับ
ครับ อืม ฮะ
ก็ enjoy ครับอันนี้ก็ใครชอบ Art Nouveau ใครชอบเส้นโค้งเส้นแบบ Art Nouveau ก็นี่เลย นะฮะใครชอบเอ่อเอ่อ architect architecture ของ เกาดี้นะครับ Art Nouveau เหล็กโค้งไปโค้งมานะกำลังเห่อเหล็กเนี่ยนะฮะเส้น
ครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก็
<laughs> ฮะ
มูค่านี่เลยนะฮะไปดูได้ชอบได้เลยแต่ก็ดังที่สุดอะถือว่าดังที่สุดนะครับ
ฮะ
นะครับของอันนี้
ฮะ คือถ้าเข้าแค่แกลเลอรี่เดียวเนี่ยเออมันจะมีค่าบัตรสองร้อยห้าสิบโครเนอร์นะฮะก็ตีเป็นเงินไทยประมาณสามร้อยกว่าบาทอืมแต่ถ้าสมมติจะเข้าสองแกลเลอรี่ก็ราคาก็เพิ่มขึ้นไปอ่ะมีสี่ร้อยแล้วก็ถ้าเข้าสามแกลเลอรี่เลยก็
อ่า
ห้าร้อยโครเนอร์นะฮะ
ครับผม
ก็มีข้อมูลอยู่ในเพจของ Art by Art เหมือนกันเผื่อใครอยากเข้าไปชมรายละเอียดก็
กดติดตามได้
ติดตามได้ใช่นะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็โอเค
<coughs> โอเค งั้นก็รอมูค่าแค่นี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราคุยเรื่อง
ครับ ครับผม
ซัลวาดอร์เนาะโอเคครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ